บนแห้งเป็นไงบ้างความฟิต
จริงๆอะ ฟิตอยู่อะแต่แบบว่าสะโพกตรงที่มันหักมันยังไม่ค่อยโอเคครับวันนี้พอมาร้อนแล้วแบบว่ามันเลยแป๊บไปนิดหนึ่งนะฮะก็เลยออกก่อนดีกว่าแบบว่า
ไหมพี่เพราะเราก็ยังมีอาการอยู่
ก็ยังมีอยู่แต่ก็คือเรา save ไว้ก่อนนะครับผม
มันยังมีอาการอะไรอยู่บ้างครับพี่ปอตอนนี้
มันเป็นแป๊บๆครับแบบว่ามันแบบพอลงน้ำหนักแล้วมันแบบเสียวแป๊บขึ้นมา
กลัวกลัวมันมีปัญหาต่อ
กลัวมันเป็นเยอะไงครับก็เลยแบบว่าออกก่อนดีกว่าครับผม
นะตอนนี้ยังต้องแบบดูแลรักษาอย่างต่อเนื่อง
ก็มีกายภาพครับก็ไม่ใช่กายภาพแบบก็เรียกแบบก็คือเราต้องออกกำลังนะครับก็ทีนี้ก็คือแบบปั่นจักรยานแล้วก็ได้แบบเป็นว่ายน้ำแทนเพราะว่าหมอยังไม่ให้กระแทกครับ
มันมีปัญหายังไง
ทีนี้ก็อย่าไปบอกหมอกันนะน่าจะหมอรู้แล้วแหละดูท่าแล้วคงไม่รอดแล้วแหละครับ
เรียกว่าพี่ปอแข็งแรงแน่นอนตอนนี้
แข็งแรงครับผม
เตะปี๊บระเบิด
โอ้ยเบี้ยวเลยแหละ
พี่ปอจริงๆอย่างกีฬาฟุตบอลคุณหมออนุญาตให้เล่นไหมคะ
จริงๆคุณหมอยังไม่อยากให้แบบว่าเราต้องแบบกระแทกครับลงน้ำหนักหมออยากให้ออกกำลังกายประมาณแบบว่าขี่จักรยานอะไรเงี้ยคือว่ายน้ำที่มันไม่ต้องมีแรงกระแทกอะครับ
พี่ปอมันมีสัญญาณเตือนมาอย่างนี้เราต้องกลับไป recheck ไหมครับ
เดี๋ยวต้องไปเช็ค ครับต้องไปเช็คแต่เราคิดว่ามันคงไม่เป็นเยอะหรอกเพราะว่าเราออกมาก่อนนะครับพอรู้สึกนิดนึงแล้วก็ออกเพราะว่าเดี๋ยวมันไม่คุ้มนะฮะถ้ามันต้องกลับไปแบบนับหนึ่งใหม่อะไรเงี้ยเดี๋ยวหมอเขาจะไม่รักษาให้
แต่เห็นพี่ปอถ่ายละครสองเรื่อง
ใช่ครับผม
เลยคือทำงานปกติตอนนี้
ตอนนั้นก็คือถ่ายตอนที่เรายังต้องใช้ไม้เท้าอยู่นะครับผม
เมื่อวานตา
ก็สบายนะตอนนั้นก็คือไม่ต้องเดินไปหาใครให้คนเดินเข้ามาคุยกับเราหมดเลย บ้าผมคนเล่น
ก็ล่าสุดเห็นภาพที่แบบว่าไปหาหมอเรื่องผมไหมคะพวกยาแชมพูหรืออะไรเงี้ย
อ๋อไม่ใช่หมอก็ไปให้ทางสเปนสันเขาดูแลครับผมเรื่อง
เป็นพรีเซนเตอร์
หนังศีรษะอะไรเงี้ยครับผมเพราะว่า ไม่อยากหัวล้านเร็วเกินวัยยิ่งเป็นกรรมพันธุ์อยู่ด้วยคือบิดาของผมเนี่ยผมค่อนข้างบานนะครับผมก็ไม่อยาก ถึงวัยอันควรเร็วขนาดนั้นก็เลยแบบว่าไปปรึกษาก่อนครับ
แสดงว่าเรามีโอกาสเสี่ยง
ก็คือเขาบอกว่าไม่ต้องรอให้มันเป็นก่อนไงครับไปรักษามันก่อนไปดูแลมันก่อนก่อนที่มันจะเป็นเพราะว่าถ้าเกิดมันเป็นมาแล้วมัน จะลำบากครับผมไปดูแลเอาไว้เพราะว่านานๆมันก็ รอบหนึ่งมันขึ้นไม่กี่รอบแล้วประมาณ5รอบเมื่อตอนรูขุมขนหนึ่งครับแล้วมันร่วงไปที่มันก็คือต่อช่วงชีวิตเนี่ยมันก็จะมีไม่กี่รอบที่มันจะขึ้นมาใหม่ครับ
แสดงว่าเรามีโอกาสเสี่ยงเยอะใช่ไหม
โอกาสเสียผมมีแน่นอนครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกคือบิดาผมหัวบางมากครับผม
ปรึกษาแล้วว่าเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีนะก็เราก็มันก็ดูแบบว่ามีมันก็ร่วงน้อยลงอะครับผมอันนี้ไม่ใช่วิกนะฮะอันนี้ผมจริง
พี่ปอก่อน
เราไม่มีผลกระทบกับพวกงานที่เราเป็นพรีเซนเตอร์แชมพูอยู่ด้วยไหมคะหรือไม่
ไม่มีครับไม่มีก็แหมก็เหมือนเราไป
ดูแล
สปาตัวเองไหมไป นวดหน้าทำหน้าอะไรเงี้ยครับเนาะมันก็ดูแลตัวเองครับก็ไม่ใช่เฉพาะแค่ผิวหน้ากับร่างกายมันก็คือมันก็มีเส้นผมมีอะไรด้วยมันก็
แฟนคลับก็เป็นห่วงคอยสงสัยว่าเอ๊ะพี่ปอแบบจะหัวล้านหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
นั่นน่ะสิแต่ไม่ต้องห่วงหรอกครับผมได้รับการดูแลอย่างดีแล้วเพราะฉะนั้นโอกาสคงน้อยมากครับผม
พี่ปอจริงๆเคยโดนแซวบ้างไหมคะว่าหัวล้านหรืออะไรเงี้ย
พี่ปอก่อน
ไม่ต้องรอให้ใครแซวครับเดี๋ยวผมจะแซวตัวเอง
พี่ปอก่อนหัวล้านแต่งงานก่อนไหมพี่
ฮะ
แต่งงานก่อนไหมคะ
แต่งงานกับหนูเหรอเป็นหนีกันหนีตามกันเถอะไม่ต้องแต่งหรอกเสียเวลา ฮะ
ก็ไม่ยังไม่คิด
ยังตอนนี้ยังคงมีแผนอยู่ไหมคะหรือว่า
ก็มันมีอะครับเพราะอายุก็เยอะแล้วเนาะก็คงได้โอกาสเมื่อไหร่คงจะมาบอกครับผมก็คิดว่าก็น่าจะ
ฟ้าแลบไหมคะฟ้าแลบ แป๊บ
ฟ้าแลบแป๊บๆเหรอครับเอาฟ้าผ่าเลยไหมเต็มหัวเลยอะครับผมก็มีเดี๋ยวก็คงต้องเดี๋ยวรอดูโอกาสก่อนครับแต่มีแน่ๆแหละครับผม
ยังถือเลิกเป็นเดือนพฤษภาเหมือนเดิม
<laughs> เอากลางๆปีไว้ก่อนนะเดี๋ยวได้เดือนแล้วครับเดี๋ยวปีเดี๋ยวค่อยบอกกันอีกทีหนึ่งครับ
อีกกี่ปีดีคะพี่ปอคะ
นั่นสิแต่ไม่ต้อง แต่ก็ไม่อยากนานเลยนะครับ
อืม
ก็เดี๋ยวคงมีข่าวเดี๋ยวจะบอกให้
บวกลบ
ขอดูก่อนครับ